ครอบครัวไหนมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่โครงการคุณภาพในเครือของ Land and House กันอยู่บ้างครับ หนุ่มพามาที่พฤกษ์ลดาวงแหวนหทัยราษฎร์การนี้ติดถนนหทัยราษฎร์เลยนะครับเข้ามาแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง ได้บ้านหลังมุมในที่มีเนื้อที่ถึง เจ็ดสิบเก้า ตารางวา มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำโดยมีห้องนอนด้านล่างด้วย เนื้อที่กว้างๆแบบนี้จอดรถได้รวมกัน สี่ถึงห้า คัน สามารถเดินได้รอบบ้านแล้วก็ยังมีพื้นที่จัดสวนปลูกต้นไม้อีกด้วย เราปรับปรุงให้ใหม่ตั้งแต่ประตูรั้วหน้าบ้านเลยนะครับทำหลังคาโรงจอดปูกระเบื้องอะไรให้เรียบร้อย นอกจากนั้นตัวบ้านเราอยู่ไม่ไกลจากสวนสาธารณะของโครงการด้วยพฤกษ์ลดาเป็นโครงการที่มีความร่มรื่นนะครับเรื่องของต้นไม้เรื่องของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาดูแลกันอย่างดีมาก พื้นที่ส่วนกลางยังสามารถใช้งานได้ทั้งฟิตเนสและก็สระว่ายน้ำมีรปภที่ตรวจตาเข้มงวดตั้งแต่หน้าหมู่บ้าน และดูแลลูกบ้านภายในโครงการเป็นอย่างดี ส่วนตัวบ้านเราก็ปรับปรุง renovate ให้ใหม่ มีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบ ในส่วนของ living area ก็ปรับปรุงตกแต่งให้อย่างสวยงาม built-in มุมวางทีวีให้ใหม่มีแถมโซฟาแถมโต๊ะทานข้าวให้ด้วย ในส่วนห้องน้ำเราก็เปลี่ยนกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้ง สาม ห้อง พื้นที่ครัวเดิมที่สามารถเปลี่ยนเป็นห้องซักล้างก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ครัวห้องใหม่ให้อย่างใหญ่ๆ มีที่ดูดควัน มีหัวเตาแก๊ส มีซิงค์ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อย เป็นบ้านที่พร้อมเข้าอยู่เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องของช่าง ไม่ต้องหาช่างมาต่อเติมหรือทุบโครงสร้างอีกต่อไป ในส่วนห้องนอนด้านล่างก็มีห้องน้ำในตัว ซึ่งเหมาะกับผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สด ห้องพระก็ได้ ในส่วนด้านบนก็มีอีก สาม ห้องนอนสวยๆนะครับ เราเปลี่ยนพื้นเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ให้ ส่วนทำเลที่ตั้งถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางสายไหมลำลูกกาได้ไปตลาดมารวยได้ ส่วนถ้าเลี้ยวขวาก็ไปทางหาไทยลาดไทยรามันเลียบคลองสองไปนิมิตใหม่ไปสุวินทวงศ์ได้ นอกจากนั้นยังขึ้นทางด่วนได้เพียง สิบ นาที สามารถไปเลียบด่วนรามอินทราไปพัชรพลไปลาดพร้าวพระรามเก้าเอกมัยทองหล่อได้ เพียง สาม ปีเท่านั้น หลังนี้อยู่ที่ ห้า ล้านปลายๆเท่านั้นครัวไหนมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่มีเนื้อที่อยู่ทักหาหนุ่มได้ครับ